ฉันอวยพรเธอรับไหมรับคำอวยพรไหม
อ่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้
ก็ ปีใหม่ก็เป็นคนใหม่นะ เป็นคนที่มีความสุขมากขึ้นไปอีก
อ๋อ
เรื่องเงินทองไม่ต้องพูดแล้วเขาเงินเหลือเงินใช้แล้วคนนี้ มีความสุขมากแล้วก็สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ น่ารักแบบนี้กับทุกคนตลอดไป
เขาไม่อวยพรหลังอีกเพลงหนึ่ง แต่ไม่เป็นไร
ก็ใช่
ก็อยากจะอวยพรเธอเหมือนกัน
อ้าว อ่า
ก็ เป็นเป็นปีที่จะสิบปีแล้วที่เราแบบเราได้รู้จักกัน ก็ ดีใจมากๆที่ได้อยู่ในบรรยากาศน่ารักน่ารักอบอุ่นอย่างนี้กับเธอทุกปี แล้วก็ เอ่อปีหน้า ก็คงเธอคงมีหมดทุกอย่างแล้วแหละก็ขอให้เธอมีความสุขที่สุดแล้วก็ ทำอะไรก็ขอให้เธอประสบความสำเร็จแล้วก็ ยังมีความสุขกับทุกๆโมเมนต์ที่ที่เธอทำแล้วก็หวังว่า เราจะได้ มีอะไรดีๆด้วยกันในปีหน้าอีกละกัน
อืม
นะคะ